ซึ่งน้องสาวของเรามีฤทธิ์เป็นอะไรคะ เป็นกรดค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่ออสุจิหรือน้ำหล่อลื่นของฝ่ายชายที่มีฤทธิ์เป็นด่างเข้าไปอยู่ในช่องคลอดของเราเนี่ย มันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาค่ะ ทำให้น้องสาวของเรามีอาการคัน มีตกขาวที่ผิดปกติ มีกลิ่นผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ ดูแลสุขภาพอย่างไรไม่ให้เป็นตกขาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ ตกขาวกับผู้หญิงเนี่ยมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วค่ะ ตกขาวของผู้หญิงเนี่ยมีได้ทั้งในภาวะปกติ เช่น ในช่วงกลางรอบเดือนก็คือช่วงวันไข่ตก ก็จะมีตกขาวปริมาณมากขึ้นด้วยนะคะ หรือในช่วงก่อนและหลังมีประจำเดือนก็ทำให้มีตกขาวได้ หรือในภาวะปกติทั่วๆไปผู้หญิงก็มีตกขาวได้ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ถ้าหากว่าตกขาวมันผิดปกติไป เช่น มีสี มีกลิ่น มีปริมาณ มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น คัน แสบร้อนช่องคลอด เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์ หรืออาการต่างๆก็แล้วแต่นะคะ มันไม่ใช่เรื่องปกติ แล้วก็มันช่างทรมานจิตใจ กวนจิตใจนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากว่าตกขาวมีกลิ่นเนี่ย มันยิ่งทำให้รู้สึกไม่มั่นใจ เดินไปไหนก็กลัวคนจะได้กลิ่น เดี๋ยวเขาจะหาว่าสกปรกหรือเปล่า คลิปนี้นะคะจะมาบอกเคล็ดลับนะคะว่าดูแลสุขภาพอย่างไรไม่ให้เป็นตกขาว การสังเกตสีของตกขาวนะคะ โดยปกติธรรมชาตินะคะ ตกขาวของเราที่มันเป็นเรื่องปกติเนี่ย มันจะมีลักษณะเป็นใสไม่มีสี หรืออาจจะมีสีได้บ้าง เป็นสีขาวขุ่นๆคล้ายๆแป้งเปียก แล้วปริมาณเนี่ยมันก็จะต้องไม่มากจนทำให้รู้สึกว่ากวนจิตใจ ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว จนถึงขั้นต้องใส่แผ่นรองอนามัย ใส่ผ้าอนามัย พกกางเกงในไปเปลี่ยนในระหว่างวันอะไรกันแบบนี้นะคะ ตกขาวมีได้ แต่ต้องไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นค่ะ แล้วลักษณะของตกขาวที่มันไม่ปกตินะคะ ก็คือปริมาณมากผิดปกติ มีสีนะคะ เช่น สีเหลือง สีเขียว สีเทา มีเลือดปน มีฟอง มีอาการคัน จับตัวกันเป็นก้อน มีอาการคันแสบร้อนช่องคลอดนะคะ เจ็บขณะมีเพศสัมพันธ์อะไรแบบนี้ หรือมีกลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นเหมือนปลาเค็ม กลิ่นเหมือนของหมักของดองนะคะ อันนี้ถือว่าไม่ปกติเลยค่ะ ซึ่งก็เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากอาหารที่เรากิน หรือการดูแลจุดซ่อนเร้นที่ไม่ดีนะคะ ปล่อยให้อับชื้น หรือเกิดจากโรคบางโรคนะคะ เช่นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือการติดเชื้อพยาธิติดเชื้อราบริเวณจุดซ่อนเร้นค่ะ แต่ถ้าไม่อยากให้มันเกิดปัญหา ไม่อยากต้องการแก้ปัญหา ไม่อยากให้มันมีตกขาว ก็มาดูแลสุขภาพกันตามนี้ค่ะ 1 นั่นก็คือเรื่องการรักษาความสะอาดค่ะ เพราะจุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยเขาอยู่บริเวณอับชื้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ก็ไม่ใช่สะอาดจนเกินไปนะคะ จนถึงขั้นสวนล้าง จะล้างด้วยน้ำเปล่า หรือถ้าจะใช้สบู่ก็ให้เลือกที่สบู่ที่เป็นกรดอ่อนๆเพราะจุดซ่อนเร้นของเราเนี่ยเขามีฤทธิ์เป็นกรดอยู่แล้วค่ะ มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆนะคะ เพื่อให้สภาวะเนี่ยมันเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยของจุลินทรีย์แบคทีเรีย ที่คอยดูแลช่องคลอดของเรานะคะก็เลือกสบู่ที่เป็นกรดอ่อนๆให้เหมาะสมกับธรรมชาติของจุดซ่อนเร้นนะคะล้างแค่ภายนอกแล้วก็ล้างตามด้วยน้ำซับให้แห้ง 2นั่นก็คือชุดชั้นในที่เราใส่นะคะต้องระบายอากาศได้ดีนะคะอย่าปล่อยให้อับชื้นอย่าปล่อยให้เปียกนะคะแล้วก็เสื้อผ้าที่สวมใส่ก็ต้องระบายอากาศได้ดีด้วยอย่าใส่เสื้อผ้ารัดแน่นจนน้องสาวหายใจหายคอไม่ออกหลายๆคนนะคะใส่กางเกงชั้นในใส่สเตย์รัดหน้าท้องใส่ถุงน่องนะคะดึงขึ้นไปถึงใต้ราวนมนะคะอยากให้ขาขาวเนียนๆหน้าท้องแบนราบนะคะแล้วก็สวมกระโปรงสวมกางเกงทับอีกทีนึงนะคะน้องสาวไม่รู้จะหายใจทางไหนเลยค่ะระบายอากาศระบายกลิ่นออกมาไม่ได้เลยนะคะมันก็ชื้นชื้นแฉะแฉะอับอับอยู่แบบนั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแผ่นรองอนามัยเนี่ยบางคนนะคะรู้สึกแบบรับไม่ได้เลยกับการที่จะมีน้ำมีตกขาวมีปัสสาวะนะคะมาโดนกางเกงชั้นในขอใส่แผ่นรองอนามัยได้ไหมรู้สึกสบายใจรู้สึกมั่นใจนะคะ ซึ่งแผ่นรองอนามัยเนี่ยมันจะยิ่งทำให้อับชื้นเพราะว่าอากาศมันผ่านไปไม่ได้แล้วพอคุณใส่แผ่นรองอนามัยไว้นะคะปัสสาวะเอ่ยตกขาวเอ่ยน้ำอะไรนะคะที่มันเลอะอยู่บนแผ่นรองอนามัยเนี่ยมันก็จะอับชื้นทำให้น้องสาวของคุณอับชื้นค่ะเพราะฉะนั้นแผ่นรองอนามัยถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะคะไม่ควรใส่ค่ะไม่จำเป็นไม่ต้องใช้ค่ะ และอีกประเด็นหนึ่งนะคะอีกจุดหนึ่งนะคะที่สาวๆหลายคนอาจจะมองข้ามนึกไม่ถึงนะคะว่ามันส่งผลกระทบต่อน้องสาวของเราด้วยนั่นก็คือห้องน้ำที่เราใช้ค่ะเพราะว่าน้องสาวของเราเนี่ยมันสัมผัสโดยตรงกับชักโครกที่เรานั่งเลยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้น้องสาวติดเชื้อนะคะดูแลสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในห้องน้ำให้สะอาดอยู่เสมอค่ะ การป้องกันการติดเชื้อบริเวณจุดซ่อนเร้นโดยเฉพาะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นั่นก็คือหลีกเลี่ยงการมีคู่นอนหลายคนการเปลี่ยนคู่นอนบ่อยๆและถ้าเป็นไปได้ควรใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ค่ะถึงแม้ว่าเรามั่นใจแฟนฉันไม่ได้เป็นโรคอะไรฉันตรวจเลือดเขาทุกปีอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้น้องสาวของเรานะคะมีตกขาวผิดปกติจากการมีเพศสัมพันธ์เราอาจจะไม่ได้ติดโรคติดต่ออะไรมาเพียงแต่ว่าในน้ำหล่อลื่นของฝ่ายชายในน้ำอสุจิของฝ่ายชายเนี่ยเขาจะมีฤทธิ์เป็นด่างค่ะซึ่งน้องสาวของเรามีฤทธิ์เป็นอะไรคะ เป็นกรดค่ะน้องสาวของเราเป็นกรดนะคะเพราะฉะนั้นเมื่ออสุจิหรือน้ำหล่อลื่นของฝ่ายชายที่มีฤทธิ์เป็นด่างเข้าไปอยู่ในช่องคลอดของเราเนี่ยมันจะทำให้เกิดปฏิกิริยาค่ะทำให้น้องสาวของเรามีอาการคันมีตกขาวที่ผิดปกติมีกลิ่นผิดปกติหลังมีเพศสัมพันธ์ได้ค่ะ และสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ เอะอะก็สอดยา เอะอะก็กินยาฆ่าเชื้อ พอมีตกขาวมีอาการผิดปกติบริเวณน้องสาวเอะอะก็ใช้ยา อันนี้นะคะจะยิ่งทำให้น้องสาวของเราเนี่ยเกิดความผิดปกติ เพราะว่ายาฆ่าเชื้อไม่ว่าจะเป็นยากินยาสอดนะคะ มันเข้าไปฆ่าเชื้อทุกอย่างบริเวณจุดซ่อนเร้นของเราเลย ซึ่งน้องสาวของเราเนี่ยเขามีสุขภาพดีอยู่ได้ ก็เพราะว่ามีจุลินทรีย์แบคทีเรียชนิดดีนะคะ คอยดูแล เพราะฉะนั้นการใช้ยาฆ่าเชื้อนะคะ จะทำให้เข้าไปฆ่าจุลินทรีย์แบคทีเรียชนิดดีพวกนี้ด้วยค่ะ ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้บ่อยค่ะ แล้วก็สาวๆคนไหนนะคะ ที่เป็นสายดื่มนะคะ สายควันนะคะ ก็ควรจะหลีกเลี่ยง ทั้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การพักผ่อนน้อย นอนดึกนะคะ ส่งผลกระทบทำให้จุดซ่อนเร้นของเรามีความผิดปกติ เกิดกลิ่นเกิดตกขาวได้ค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าหากว่าทำยังไงนะคะ ก็ไม่รอดนะคะ เกิดความผิดปกติมีตกขาวนะคะ ก็ควรจะไปหาหมอค่ะ ไม่ควรซื้อยาใช้เองนะคะ เพราะอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปว่า เราอาจจะใช้ยาไม่ถูกต้องกับสาเหตุของเชื้อ ยิ่งทำให้รักษายากน้องสาวอาจจะดื้อยาได้นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ เราเป็นผู้หญิงเหมือนกันเข้าใจกันคุยกันได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ